นั่นมันแนนโนะนี่
อรุณสวัสดิ์น้ำหนึ่ง มาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะ
อย่าแนนโนะ ทำไมฉันรู้สึกเวียนหัวอย่างนี้เนี่ย
แนนโนะไม่ได้ตั้งใจให้เลือดน้ำหนึ่งนะ
ทำไมเสียงของแนนโนะถึงได้เป็นแบบนั้นล่ะ
อย่าพูดมากนะน้ำหนึ่ง นอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ น้ำหนึ่ง ตื่นได้แล้วนะ
ฉันตื่นแล้วแนนโนะ แผนนี้แหละแนนโนะจะได้ตายตายไปสักที
ทุกคนยังจำกันได้ไหมคะ ว่าน้ำหนึ่งตายไปแล้ว แต่ อี พี นี้จะพิเศษกว่าใครๆ แต่ยังไม่ถึงตอนจบนะคะ
นี่แนนโนะฉันว่า เธอตายไปเถอะ ตกลงไปสิยายอึด นั่น จะพยายามขึ้นมาอีก ทำไมแนนโนะตกลงไปถึงพยายามขึ้นมาได้ล่ะ ในที่สุดเธอก็ตายสักทีนะ ฉันรีบไปเข้าเรียนดีกว่า เผื่อใครจะมาเห็น เช้าแล้วไปโรงเรียนดีกว่า เอ๊ะ นี่มันแนนโนะนี่ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ เธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าลืมสิน้ำหนึ่ง เธอก็ตายไปแล้วเหมือนกัน
ไม่ ฉันยังไม่ตาย
เธอน่าลองดูเถอะ น้ำหนึ่งน่าสงสารเนาะ ต้องมาตาย
นี่อีแนนโนะอีโรคจิต ฉันยังไม่ตายนะ ฉันยังไม่ตาย ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งจะตายแล้ว นาน้องก็เสียใจ
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ในที่สุดฉันก็พ้นสักที รีบผ่านอีแนนโนะไปดีกว่า Yes ฉันทำได้แล้ว ฉันผลักมันลงไปได้แล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเห็นศพมันเลยอยู่นี่นา แล้วไปไหนล่ะ เนี่ย เลือดก็ยังมีอยู่เลย แล้วศพหายไปไหนล่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันอีแนนโนมันจะได้ตาย สภาพโรงเรียนกลับมาเป็นปกติแล้ว ยกเว้นแค่เลือดไม่เป็นไรหรอก ฉันรีบไปเข้าเรียนดีกว่า นี่ก็สายมากแล้ว
เข้าเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะเธอ ตายไปแล้วยังไงล่ะ ที่โดนฉันผลักลงน้ำ